รับของขวัญลูกรับของขวัญกับคุณครูเลยโอ้ย
มีโอกาสได้ของรางวัลทุกคนนะคะ รายชื่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับหลังจากที่แจกรางวัล
ออกครับจักรยานคันที่สองครับศูนย์หกเก้าสี่
โอแกนมาทำไมคะ
และลำดับที่แปดนางแก้งคลอค่ะ
มาเที่ยว มาเที่ยวเหรอมาเที่ยววันเด็ก
ลำดับต่อไปนะคะเป็นด้านสาขาความชาอนันต์ประภาสิริจากโรงเรียนเทศบาล
อยากได้ของขวัญ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
ลำดับที่สี่เด็กชายทรงธรรมพานจังหารจากโรงเรียนมาลีแก้งคลอค่ะ
พาเจ้าตัวยุ่งสองสามคนนะคะทุกคน พาเด็กๆมาเที่ยวงานวันเด็กนะคะอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะวันนี้ได้พาเด็กๆมา อ่าเล่นแล้วก็มารับของขวัญมา
ลำดับที่ห้าเด็กชายณัฐเดชทัพสมบัติจากโรงเรียนสีแก้งคลอ
กินโรงทานแล้วโรงทานเยอะมากเลยนะคะทุกคนโอ้โห อ้อมไปละหมดเลยนะคะแบบอลังการงานสร้างของขวัญเต็มโต๊ะเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ลำดับที่หกเด็กชายพันพิชิตขวาไทยจากโรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคลอหนองไผ่ค่ะ
อันนี้อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมินะคะหน้าอำเภอนะคะทุกคน วันนี้คึกคักมากคนเข้ามาร่วมกันเยอะจริงๆเลยนะคะเด็กๆมาจากหลายพื้นที่นะคะ
ลำดับที่เจ็ดนางสาว
อะไรครับ
สโลชาอนันต์
คุณครูโบอยู่ไหนคุณครูโบ
อนันต์สิริจินดาจากโรงเรียนแก้งคลอวิทยาค่ะ
อ่าอะไรออแกนมาอะไรวันนี้ ออแกนมาทำไมคะ
และลำดับที่แปดนางสาวชนะการชิงชัยภูมิ
มาเที่ยวเหรอ ออกัสล่ะ ออกัสมาเนี่ยมาอะไรคะ
จากวิทยาลัยการอาชีพแก้งคลอค่ะ
มาเที่ยวเหรอมาเที่ยววันเด็ก
ลำดับต่อไปนะคะเป็นด้านสาขาความสามารถด้านการกีฬานะคะลำดับที่หนึ่งเด็กชายณัฐวัฒน์
อยากได้ของขวัญอะไร ฮะ อยากได้ของขวัญอะไร
ธุระธรรมนะคะจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแก้งคอค่ะ
เด็กๆนะคะพาลูกชาย พาลูกชายหลานชายหลานสาวมาเที่ยวงานวันเด็กนะคะวันนี้
ลำดับที่สองนะคะ
คึกคักมากคนเยอะมากเลยนะคะ
เด็กชาย ค่ะสำหรับด้านที่สามนะคะจะเป็นด้านความดีเด่นด้านความกตัญญูนะคะ
นั่งอยู่นะลูก
อ่า
ออกัสนั่งลงลูกออกัสนั่งลง
ก็จะมีจากแปดโรงเรียนเช่นเคยนะคะ
ไม่มีเน็ตหรอกลูกเล่นอันอื่นเอา
ตอนนี้เด็กๆก็นั่งรอเลยนะคะค่ะสาขาความกตัญญูนะคะ ลำดับที่หนึ่งค่ะเด็กหญิงประภัสสรอุทัยกันนะคะนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลแก้งคอนะคะ ลำดับที่สองค่ะ เด็กชายปฐมมุตอินอ้อยจากโรงเรียนพุทธิชัยวิทยาค่ะพิชาอนันต์ประภาสิริจากโรงเรียนเทศบาลแก้งคอค่ะ ลำดับที่สี่เด็กชายรัชพงษ์คำขันจากโรงเรียนมารีแก้งคอค่ะ ลำดับที่ห้าลาภาหมอกชัยจากโรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคอหนองไผ่ค่ะ ลำดับที่เจ็ดเด็กชายกิติพงษ์พิมพ์เสนจากโรงเรียนแก้งคอวิทยาค่ะ และลำดับที่แปดนาย
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงโรงทานนะครับขอความร่วมมือสักนิดนึงนะครับท่านอย่าเพิ่งแจกนะครับ
กาว่าสิมา กาว่าสิมา
ลำดับ เทศบาลแก้งคร้อสายวิทยาค่ะ
ของขวัญนะคะ เต็มโต๊ะเลยค่ะ
ให้ท่านยืนประจำนะครับรางวัลเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ท่านนายกที่ออกครับจักรยานคันที่สองครับศูนย์หกเก้าสี่ครับคุณนิพา
ศูนย์หกเก้าสี่ค่ะ
ศูนย์หกเก้าสี่ครับ
บ่มีค่ะ
เป็นหมายเลขของใครยกมือแล้วรีบวิ่งเลยค่ะ
เอาอันนี้แรกนี่นำเด็กมาด้วยครับนำเด็กมาด้วยครับ
ศูนย์นะคะ ค่ะนำเด็กมาเลยนะคะ
ครับ
เอาต่อไปเลยค่ะคุณแจ๊ต่อไปหมายเลขอะไรคะ
ครับ ไปครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเราจะแจกเรื่อยๆแบบนี้
ของท่านจริยาครับ ศูนย์สี่แปดห้าครับศูนย์สี่แปดห้าครับ
ศูนย์สี่แปดห้าค่ะครั้งที่หนึ่งใครยังไม่ได้คูปองรีบมาลงทะเบียนด้านข้างเวทีเลยนะคะ
ศูนย์สี่แปดห้าครับอยู่ไหนครับศูนย์สี่แปดห้าครับ
ศูนย์ศูนย์แปดหกห้าค่ะ
โอ้มาแล้วครับ
มีใครไหมคะมีไหมมีไหม
มาแล้วมีเจ้าของแล้วครับ
อ๋อมาแล้วใช่ไหมไหนคะ
เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติครับ
เจ้าหน้าที่เสริมแถวนะคะเจ้าหน้าที่เสริม
เจ้าหน้าที่นะคะ
ประจำ
แถว
เดี๋ยว
แถว
เตรียม
ช่วย
นะครับ
รางวัล
กันดูในแต่ละแถวนะคะ
ครับ
เสริมเข้าไปเลยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเด็กเริ่มกระชับเวลาเพราะว่าแดดแดดเริ่มมาแล้วค่ะ ตอนแรกนึกว่าอากาศจะไม่มีแดด
ครับผม
เราต้องกระชับเวลาขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติครับประจำแถวของคำวิชัยแสงครับแล้วก็ท่านคณะผู้บริหารนะครับเทศบาลได้เดินแจกของรางวัลให้กับเด็ก นะครับ
ใช่ค่ะ
ในวันนี้นะครับ
ตอนนี้ท่านผู้บริหารเทศบาลตำบลแก้งคร้อนะคะก็ได้ประจำแถวนะคะท่านก็จะแจกของรางวัลให้กับเด็กๆนะคะคนไหนได้แล้วก็ไม่ต้องวนก็ได้นะคะให้คนอื่นที่เขายังไม่มีที่นั่งได้รับบ้างนะคะ
ครับผม
สำหรับผู้ปกครองที่นั่งอยู่กรุณาลุกขึ้นแล้วก็ให้เด็กๆได้นั่งเพื่อรอรับของรางวัลนะคะขอความร่วมมือนิดนึงนะคะ
ครับผมครับ
ตอนนี้ท่านผู้บริหารของเราก็เริ่มเดินแจกแล้วนะคะเด็กทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้มีโอกาสได้ของรางวัลทุกคนนะคะได้แล้วแถวหน้าลูก
รับของขวัญลูกรับของขวัญกับคุณเลยโอ้ย
จากเก้าอี้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะส่งสัญญาณนะคะ
รับของขวัญลูกรับของขวัญ
สักครู่ครับ
เดี๋ยวเรามีอ่าบนเวทียังมีการแสดง
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รวมถึงชุดรางวัลใหญ่ก็ยังอยู่นะคะ
ครับรางวัล
อ่าโดยเฉพาะการแสดงวันนี้ว้าวมากเราจะได้เห็น
ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ไม่เคยเห็นนะคะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะสวนสัตว์วันนี้ปล่อยเสือดาวออกมาเราจะมีการแสดงโชว์เสือดาวให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ครับคุณ
ได้อะไรบ้างลูกเจ๊กเร็ว
อัครแสน
กัน
อัครแสนทีโลวิระครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขตเจ็ดครับวันนี้ท่านก็ได้มาออกโรงทานครับนำขนมมาแจกเด็กๆนะครับในวันเด็กปีนี้ครับคุณนิพาบุรีครับ
ได้อะไรลูก ว้า ว ไหนไหนได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างยกไหนยกไหน
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณเจ้าภาพโรงทานทุกท่านกว่าห้าสิบสองโรงทาน
ยกขึ้นยกขึ้นให้แม่ดูดิ อ่า
ซึ่งเราก็จะทยอยอ่านรายชื่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับหลังจากที่แจกรางวัลเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถนะคะไปต่อแถวรับอาหารขนมน้ำหวานจากโรงทานที่นำมาเลี้ยงเด็กๆในวันนี้ได้เลยนะคะ
ครับ ครับคืนนี้ครับการแสดงชุดต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ การแสดงในชุดต่อไปครับจากโรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ครับ
เตรียมตัวนะคะ ค่ะ
ในชื่อชุดการแสดงว่า บ่าวขาไหลกับสาวส
พัดนะคะร้านแพนเค้กค่ะร้านแม่ราตรีร้านขนมใส่ไส้แก้งคอคุณเจนจิลามัสยิดแก้งคอนะคะร้านข้าวซอยนายเจตนะคะร้านคุณสม
โอ้วันนี้นะคะทุกคน งานวันเด็กจัดขึ้นหลายที่มากเลยนะคะ ขนาดอยู่เขตตำบลหรือว่า อ่า โรงเรียนเด็กเล็กอะ อยู่อนุบาลอยู่บ้านน้องตีนะอยู่เขตบ้านน้องตีอะค่ะทุกคน
สวรรค์ประทานพรสถานีกำนันค่ะ
เพิ่นก็จัดงานเหมือนกันนะคะ
คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลแก้งคอนะคะห้างทองเยาวราชแก้งคอคุณแม่สีพรชูศักดิ์พร้อมครอบครัวค่ะวัดป่าศรีพัฒนาแล้วก็ครอบครัว
แถมหลายๆหมู่บ้านนะคะหลายๆพื้นที่หลาย หลายเทศบาลแบบเรียกว่าเทศบาลหรือว่าตำบลนะคะทุกคน เพิ่นจัดแทบจะทุกตำบลเลยนะคะเขตอำเภอแก้งคอ
เพชรพูนนะคะที่สนับสนุนโรงทานต่างๆ
และทีนี้มาอยู่ที่ตัว
ค่ะ
ค่ะเชิญผู้ปกครอง
อำเภออีกนะคะ ทุกคน อำเภอนี่ก็โอ้ยคึกคักมากคนเยอะมากนะคะ
อ่าแล้วก็เด็กๆนะคะแวะชมแวะชิมให้ครบทุกร้านนะคะไม่หมดไม่กลับนะคะ
และคลิปนี้น้องตีต้องขออภัยนะคะ เนื่องจากพาเด็กๆมาด้วยน้องตีเลยไม่
น่าจะพร้อมแล้วนะคะก็แสดงเด็กๆคะ
ได้ถนัดที่จะถ่ายคลิปสักเท่าไหร่ทั้งดึงแขนหลานทั้งดึงแขน
เด็กๆอยู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะไรคะ
อ่าลูกนะคะ ทุกคนแบบคนมันเยอะอะค่ะ ทุกคนนะคะ คนมันเยอะมากนะคะ คนเยอะมาก แล้วทีนี้กลัวกลัวหลานกลัวจะพัดกันนะคะเพราะคนค่อนข้างแบบ รู้ไม่รู้ว่ามาจากไหนเยอะแยะมากมายนะคะ เด็กๆอู้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนทีนี้ต่อแถวต่อคิวเอาของแจกของ แถมนะคะ ทุกคนแบบเรียกว่าอารมณ์ทานนะคะ จากผู้มี
โอเค
หลายๆท่านนะคะที่มาให้ ความสำคัญกับวันเด็กในวันนี้นะคะทุกคนอู้อยู่ที่เมืองไทยเพื่อนให้ความสำคัญกับวันเด็กอย่างมากเลยนะคะน้องตีเห็นแบบผู้ใหญ่แต่ละคนนี่แบบตื่นเต้นยิ่งกว่าเด็กอีกนะคะตื่นเต้นยิ่งกว่าเด็กอีกนะคะเมื่อถึงงานวันเด็กอ่ะเพราะว่างานวันเด็กแต่ผู้ใหญ่อ่ะเป็นพ่อเป็นแม่นี่ตื่นเต้นมากเลยนะคะตื่นแต่เช้าเลยนะคะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ เราจะชวนทุกท่านไปอาบน้ำข้ามคลอง ช่วยกันใส่นะคะช่วยกันใส่
พาหลาน ลูกๆหลานๆพากันมา อ่าที่งานวันเด็กไม่ว่าเพิ่นจะจัดอยู่เขตตำบลหรือว่าเขตอำเภอหรือว่าเขตอ่าแต่ละพื้นที่นะคะ เพิ่นจัดงานไม่ใช่งานเล็กๆนะคะ งานใหญ่มากนะคะ คนนี่เยอะมากแล้วก็ของขวัญนี่กองเท่าภูเขาเลยนะคะ ทุกคนของขวัญสำหรับวันเด็กนี่กองเท่าภูเขาเลยนะคะ ดูหน้าตาแต่ละคนนี่ชื่นบานมากๆ เด็กๆนี่ยิ้มไม่หุบเลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดน้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ก็เนื่องจากการถ่ายภาพวันนี้ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยนะคะ ก็วันนี้เอาลูกเอาหลานมาเที่ยวนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับลูกกับหลานเลยแถมอยากอยากได้ภาพสวยๆงามๆฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ